108.3.4 แถวนี้ครับนะ เพราะฉะนั้นต้องติดตามให้ดีครับเพราะฉะนั้นลุ้นให้ราคา rebound แถวนี้กลับขึ้นมานะครับสำหรับเทรนที่ในรอบที่เป็นขาขึ้นตรงนี้นะครับ จริงๆเป็นการพักขาลงมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับว่าจะหลุดหรือจะกลับได้นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดมีโอกาสแบบหลุดแล้วหลุดยาวก็ได้นะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับนะสำหรับ UJ นะครับหลังจากที่ sideway กันมาร่วมๆ1เดือนละ เริ่มมีการตั้งฐานเริ่มมองเห็นนะครับเริ่มมาแบบทดสอบต้านบ้างนะครับนะก่อนหน้านี้แบบอยู่ในนี้ตลอดนะครับแต่ว่าก็ยังไม่หลุดครับก็ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็เล่นในกรอบไปก่อนนะครับ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 15 กันยายน 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ ค่าเงินหรือ Forex กันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราครับก็อย่าลืมครับแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับหรือใครหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้นะครับก็มาร่วมเป็น Family เดียวกันกับเรานะครับก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของ EU ก่อนครับภาพรวมของ EU ภาพหลักนะครับมองภาพนี้นิดหนึ่งนะครับ sideway down อยู่นะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังมองว่าแนวต้านนี้จะเอาอยู่ครับก็จะเปลี่ยนจากแทนที่จะขึ้นมาด้านบนก็อาจจะเป็น sideway กลับลงมาที่ด้านล่างเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดลงมาด้านล่างเลยแล้วหลุด 1.16 อันนี้จะเปลี่ยนตัวเองเป็น strong trend นะครับอันนี้ในภาพแบบระดับยาวเลยนะครับคือจะลงไปอาจจะลงไปแบบลึกเลยก็ได้นะครับแต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในภาพแบบ วิเคราะห์ประจำเดือนละกันนะครับเพราะว่าเป็นภาพเดือนไปละ ทีนี้อย่างที่บอกครับว่าต้านนี้ ติด นะพอทีนี้ต้านนี้ติดเนี่ย ก็มองว่า กำลังหาทางลงนะครับว่าจะลง มา 1.16 ยังไง ทีนี้ 1.16 ถ้าสังเกตให้ดียังอยู่ในกรอบเทรนนะครับยังไม่หลุดนะเพราะนั้นอาจจะเป็นการ sideway ลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับอาจจะเป็นแค่ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการ sideway รอบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ติดแล้วก็กลับขึ้นมาก็ได้อันนี้ภาพนี้ก็ยังเป็นไปได้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันตอนที่ลงมาทดสอบ 1.16 อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้น สามารถเก็บกำไรในรอบนี้กันได้นะครับทีนี้ในทางลงในการลงเนี่ยจะลงแบบไหนลงยังไงนะครับนี้ผมมองใน channel นี้อยู่ครับนะถ้าเกิดวาง channel วางเทรนให้ดีเนี่ยตัวเนี้ยกำลัง เคลื่อนตัวแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดการทดสอบกลับขึ้นมาไม่สามารถหลุดได้นะครับแบบนี้ก็จะปรับตัวลงมาแบบนี้ครับเรื่อยๆนะครับหรือถ้าเกิดวิ่งแบบ strong trend นะครับในภาพแบบภาพย่อยๆก็จะมาแบบนี้แล้วก็ลงปรับตัวแบบลงมาเลยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องไปติดตามครับว่าจะลงมา 1.16 นะครับแต่ถ้าเกิดราคา break trend ออกมานะครับก็จบครับ นะก็จบแล้วก็ มีโอกาสที่จะเป็น sideway แบบนี้ไปก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดออกภาพ sideway แบบนี้มาก่อนเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องติดตามครับว่าจะมาหลุดเอาตรงไหนหลุดตรงนี้หรือเปล่านะครับหรือขึ้นมาแล้วจะหลุดบนนะครับถ้าเกิดหลุดบนเนี่ยโอกาสก็ไปต้านถัดไปที่ 1.20 นะครับที่เราติดตามกันอยู่นะครับนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับสำหรับ EU นะ มาที่ในส่วนของ UJ ครับ UJ แนวนี้เป็นแนวรับนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าหลุดแนวนี้ออกมาเนี่ย มีโอกาสปรับลงมาลึกเลยครับถึง 108 กันเลย นะ 108.3.4 แถวนี้ครับนะ เพราะฉะนั้นต้องติดตามให้ดีครับเพราะฉะนั้นลุ้นให้ราคา rebound แถวนี้กลับขึ้นมานะครับสำหรับเทรนที่ในรอบที่เป็นขาขึ้นตรงนี้นะครับ จริงๆเป็นการพักฐานลงมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับว่าจะหลุดหรือจะกลับได้นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดมีโอกาสแบบหลุดแล้วหลุดยาวก็ได้นะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับนะสำหรับ UJ นะครับหลังจากที่ sideway กันมาร่วมๆ1เดือนละ เริ่มมีการตั้งฐานเริ่มมองเห็นนะครับเริ่มมาแบบทดสอบต้านบ้างนะครับนะก่อนหน้านี้แบบอยู่ในนี้ตลอดนะครับแต่ว่าก็ยังไม่หลุดครับก็ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็เล่นในกรอบไปก่อนนะครับ มากันที่ในส่วนของ GJ ครับภาพรวมของ GJ มองตัวนี้นิดนึงนะครับเทรนด์หลักยังเป็นทิศทางของขาขึ้นอยู่นะครับเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงพักฐานนะครับจากเทรนด์ย่อยลงมานะครับแต่ว่าเริ่มส่งสัญญาณนะครับอย่างที่บอกว่าเริ่มเจาะแนวต้านตัวนี้ออกมาละเพราะนั้นมีโอกาสครับที่ราคาจะปรับฐานมาตั้งฐานก็คือเริ่มเป็นการตั้งฐานของการฟอร์มตัวไปเล่นตามเทรนด์หลักอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เทรนด์หลักครับรับตอนนี้มองถ้าเกิดแบบมองกว้างๆก็คือ รับใหญ่ๆก็คือรับนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดมองละเอียดเข้ามาหน่อยนะครับอาจจะตั้งฐานแถวนี้ขึ้นไปก็ได้นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นมองอยู่2มุมครับเดิมรับกับตัวนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีโอกาสที่จะเล่นรับตัวนี้ต่อนะครับเล่นรับตัวนี้ต่อถ้าเกิดลงมาติดไปไม่ได้ก็มีโอกาส rebound ครับแล้วก็เป้าหมายการขึ้นมายืนเทรนได้เนี่ยเป้าหมายเราอยู่156นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับก็ ล้น high นิดหน่อยนะครับนะก็เป็น 156 ก็จะเป็นเป้าสำหรับ GJ นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บของนะครับ มาดูกันในส่วนของปอนออสนะครับปอนออสแนวโน้มหลักทิศทางหลักเป็นยังไงนะครับขอดูภาพหลักกันก่อนสักนิดนึงนะครับก็ต้องเปิดภาพ day นะ ภาพ day แนวโน้มทิศทางนะครับคือเป็นลักษณะของการที่เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแต่มีการพักฐานตรงนี้ลงมาครับนะครับเพราะฉะนั้นพักลึกแบบนี้มีโอกาสที่ราคาจะพักฐานได้นะครับแต่ว่า หลังจากที่ราคาเบรกกลับลงมานะครับพักฐานเนี่ยจริงๆถ้าเกิดพักฐานมันก็น่าจะติดแถวนี้กันก่อนใช่ไหมตั้งฐานให้ได้เล่นให้มองเห็นเหมือนแบบนี้ครับลงมาตั้งฐานเป็นสักหน่อยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยไปแต่ทีนี้ลงมาถึงซื้อกลับเลยแรงๆนะครับเพราะนั้นตอนนี้ในการซื้อกลับมาเนี่ยราคาจะเห็นว่ากลับขึ้นมาเล่นกับเทรนด์บนละนะครับตอนแรกคิดว่าจะเล่นแค่เทรนด์นี้นะครับแต่ว่ามาเล่นกับเทรนด์นี้นะครับนะเพราะนั้นตอนนี้ราคาขึ้นมาเล่นกับเทรนด์ผมเรียกเทรนด์1แล้วกันแล้วก็มาเล่นกับเทรนด์2ถูกไหมทีนี้มาเล่นใน channel ของเทรนด์2มีโอกาสขึ้นไปทดสอบถึงต้านด้านบนนะครับมีต้านด้านบนมองไว้ 1.90 นะครับเป็นเป้าหมายนะเพราะนั้น ถ้าเกิดใครเทรดใคร follow เล่นสำหรับตัวนี้นะครับก็ follow ไปได้แถวๆ190 นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะมองเทรนด์แบบ follow ตัวนี้ครับที่ผมมอง follow นะครับนะก็เป็นจังหวะการเล่นกันดูนะครับสำหรับ ปอนด์ออสนะครับ มาดูกันในส่วนของออสนิวซีแลนด์กันสักนิดหนึ่งนะครับราคาค่อนข้าง over นะครับวิ่งแบบ super sto นะครับ น่าไล่ไหมไม่น่ายังมันไกลเกินไปครับนะมองภาพนี้สักนิดหนึ่งภาพ week นะครับเห็นจังหวะการลงแล้วมันซื้อกลับแรงๆไหมครับนั้นระวังสักนิดหนึ่งลงแล้วซื้อกลับแรงๆเป็นไปได้นะครับนะเพราะนั้นอย่า sell กันเพลินอย่า short กันเพลินนะครับใคร follow มี SL ด้วยสักนิดหนึ่งก็ดีนะครับก็คิดว่าจะลงมาไล่ไปแบบนี้แหละเรื่อยๆมันก็ไถของมันไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่นะครับอย่าเพลินนะตั้ง SL กันทุกครั้งทุกครั้งนะครับให้ตั้ง SL ไว้นะครับนี่ก็จะเป็นมุมของออสนิวซีแลนด์ครับมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบถึงรับด้านล่างนะครับที่มองกันเอาไว้เนี่ยก็คือรับบริเวณแถวนี้นะครับเนี่ยแถวนี้ แถวนี้อยู่ในระดับราคา 1.02 นะครับโดยประมาณนะครับ ก็เป็นเป้าหมายอีกราวๆสักประมาณ 1,000 จุดเห็นจะได้นะครับก็ใครที่แบบชอบ follow เล่น follow เก็บเทรนด์วิ่ง หาตัววิ่งนะครับเป็นหนึ่งตัวหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับแต่ว่าอย่าลืม SL กันด้วยเพราะว่าเวลามันกลับเทรนด์มันวิ่งแรงเหมือนกันนะครับ มาดูกันในส่วนของยูโรนิวซีแลนด์ครับราคาหลังจากที่เบรกมานะครับอันนี้ break มาเบรกค่อนข้างจะ confirm การเบรกต่างๆละนะครับทั้งเทรนนี้ทั้งกลับขึ้นมาทดสอบก็ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะนั้น การที่เกิดอาการแบบนี้ทรงแบบนี้เข้ามามีโอกาสที่จะไหลยาวนะครับเหมือนลักษณะฝั่งนี้ครับมีการเบรกออกมาเห็นไหมครับแล้วราคาวิ่งยาวนะลักษณะคล้ายๆกันครับคิดว่าราคาเบรกแล้วจะวิ่งยาวเช่นกันแต่ทีนี้มันจะยาวแบบ strong trend แบบนี้เลยไหมหรือจะยาวแบบไหลค่อยๆไหลซึมลงมาอันนี้ต้องติดตามทีนี้การเกิด strong trend เนี่ยมันยังไม่เห็นภาพนะครับมันยังไม่วิ่งแล้วหลุดลงมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สันนิษฐานไปก่อนนะครับว่าเราจะเล่นในกรอบ channel นี้นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าจะเคลื่อนตัวในกรอบนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับ ยูโรนิวซีแลนด์แล้วก็ค่าเงินทั้งหมดที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันในวันนี้ครับใครชอบตัวไหนสนใจตัวไหนเป็นพิเศษสามารถ คอมเมนต์หรือเข้ามาแจ้งมาพูดคุยกันในกลุ่มกันได้นะครับก็จะได้ทำการบ้านกันมาให้นะครับในแต่ละตัวแต่ละตัวนะก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าครบถ้วนละนะครับที่หยิบยกมาวิเคราะห์กันใครชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับและใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราครับก็อย่าลืมแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับ หรือใครสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ที่รายละเอียดวิดีโอด้านล่างแล้วนะครับก็มาร่วมเป็น Family เดียวกันครับไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับใครที่รับชมกันอยู่ ผ่านทาง YouTube นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าใครที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวไปอัปเดตเพิ่มเติมพูดคุยกันในกลุ่มกันได้ครับขอบคุณครับ